ถูก
เห็นไหมมันมา
มาก็คือมามาพร้อมมาพร้อมกันเลยอะเมืองนี้เปิดก็มาเล่นอ่ะ
อ่ะแล้วตอนที่มาอยู่กับอีธานตอนไหน
ก็เล่นสลับสองเมืองไงเล่นสองเมืองคือไม่ได้อยู่แก๊งไหนเลยตอนนั้นอ่ะ
อ่าเห็นไหมมึงไม่เคยเป็นหัวแก๊งเซริวถูกต้องไหม
ไม่เคยเอ้ยเคยเป็นหัวแก๊งเซเรียวอ่ะ
อ่า ใช่หรอมึงเคยหรอ
เคยเคยเป็น
ใช่หรอ ถ้านับถ้านับจริงๆก็เหลือแค่มาดีคนเดียวอะ แต่บ๊อบนี่ก็คือนับเป็นสายเลือดหมื่นปีนะเพราะมันอยู่กับกูตั้งแต่อาม่าแล้วถ้านับอะ
เลื่อนหมื่นปี
ใช่ไอ้เหี้ยบ๊อบหมื่นปี
สายเลื่อนหมื่นปี
อันนั้นพันปีแต่ถ้าคนที่อยู่กับกูมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะก็มีไอ้บ๊อบ มีบ๊อบแล้วมีใครวะแป๊บนึงนะมีไอ้บ๊อบมีไอ้เอ็ก
อ่ะแล้วลุงลืมผมได้ไงอ่ะ
ก็มึงก็มีมึงด้วยไง
เออ
อันนี้ไม่นับที่มึงอยู่กูตลอดแต่ไม่หมายถึงไอ้พวกแรกๆแรกๆที่แบบอยู่กับกูตั้งแต่อาม่าก็มีไอ้เฮียเอ็ก
โอเค อ๋อเออเออใช่ ที่มันแบบไม่มีอะไรเลยเนาะมันก็อยู่กันมาเนาะเออแม่งเจ๋งน้องแม่งแบบสุดยอดจริง
เออ ใช่ มีเอ็กมีไอ้บ๊อบ มันก็แค่นี้แหละเหลือแค่เอ็กไก่บ๊อบอะแต่ไอ้เอ็กไปเป็นแอดมินแล้วไง
เออหมดแล้วนะพี่สมก็ไปแล้วแม่งไปกันหมดแล้ว
ไอ้ศพก็ทำงานอยู่ในแฟมนี่ไง
แม่ง ไม่มีใคร
แต่มันก็อยู่กับเราข้างนอกไงแต่ว่าอยู่ในนี้แม่งไม่กี่คน
<laughs> เหลือเรา เหลือเราไม่กี่โตละเออ อยากเอาได้คือข้าวหม้อหนึ่งกินไม่พออะแต่ตอนนี้ก็คือเหลือเฟือ
อืม ไอ้ตีนี่นับไม่ได้ไอ้ตีมัน
ไม่ได้เพิ่งมาด้วยมันเพิ่งมาเลย
มันพ่วงมาตอนกูก็ไม่รู้ว่ามันคิดอะไรนะตอนนั้นน่ะแต่ก็อยากจะถามมันอีกรอบนึงนึงว่ามันคิดที่อะไรถึงมันเกาะเรามา หมายถึงมันแบบขึ้นเรือตามเรามาเฉยอะมันแอบขึ้นเรือมายี่ตีอะ ตอนเราย้ายประเทศอะ มึงงงปะ
ไม่แต่ผมจำได้ว่ามันมันเพิ่งมาอีกทีหนึ่งไม่ใช่หรอที่มายืนอยู่กลางตลาด
ไม่ตอนไม่ใช่ตอนที่มีประเด็นกันน่ะไอ้เฮียตียังไม่ได้มีประเด็นอะไรกับใครเลย
อ๋อ แต้วอะนะ
เออแต่ไอ้ติไม่ใช่
ที่เป็นแต้วซิตี้อะนะ
ตอนอยู่ลอส
เอาเหรอ
เออตอนอยู่ลอส
ผมไม่อยู่แล้วตอนนั้น
ตอนที่กูเออตอนนั้นมึงไม่อยู่แต่ตอนนั้นพวกกูอยู่กันแต่ตอนกูอะย้ายประเทศใช่ป่ะไอ้เฮียเนี่ยตามมาเฉยแล้วคือไม่ได้มีประเด็นกับใครด้วยนะ
เออ อ่า เออ อ้าวแล้วทำไมมาที่นี่แล้วผมไม่เจอมันอ่ะมันหายไปอ่ะ
ใคร
อาตี๋อ่ะ
จำไม่ได้วะมันน่าจะมาเปล่า
มันหายไปมันหายไปมันไม่อยู่ มันมาหลังผมมีกะตีอ่ะยืนหน้าโง่ใส่
ใช่เหรอวะ
ทักซิโดยืนกลางกระหลาดแล้วหน้าห้อยอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปถามมันอะ
เออ มันมันโหมันเป็นถ้าถ้าถ้านับตามจริงๆมันนี่คือ มันมันเข้าหลังจัดเลยนะ จริงๆจริงๆมันไม่ได้อยู่ตั้งแต่แรก
แล้วไปถาม จำไม่ได้วะแต่มาพร้อมกันนะ
ไม
แต่กูจำได้ว่ามาพร้อมกันอะต้องไปถามมันอะ
่ลุง ไม่ใช่
ไอ้ตี
อ่ะอาตี๋อ่ะเดี๋ยวถามอาตี๋อาตี๋อยู่ในวอล
ตีอยู่ไหนอะ
ไอพี่ตีงัดธนาคารอยู่ข้างในครับลุงธนาคาร
ของธนาคารอยู่
ในธนาคารล่างไปเซิร์ฟไปธนาคารล่างที่มีอะไรจะคุยด้วยแป๊บนึง
ล่าง เงินอยู่ครับอยู่ข้างใน
มีอะไรอยากถาม
ก็ตอนที่เขาเลื่อน save อะแก้วหูสั่นยังไงเป๊ป
แต่แต่ถ้าหรอไม่รู้อะผมว่ามันอยู่ตอนนู้น
ตอนไหน
มันจะมีไทม์ไลน์ที่มันหายไปอยู่
จำไม่ได้ว่าว่าไทม์ไลน์มันหายไปไหนแต่กูจำจำได้ว่าไทม์ไลน์มันมาพร้อมกับกู
ไทม์ไลน์ที่มันไปเป็นหัวหน้าแก๊งเซริวอะนานอยู่
ใช่เหรอมันไม่เคยเป็นหัวหน้าแก๊งเซริวมันคือบริษัทต้นน้ำไอ้เหี้ยท่านรกของมันน่ะ
นะไม่เคยก็ ก็ลูกน้องมันก็
ไม่ลูกน้องมันย้ายมันย้ายมันย้ายไปอยู่ไอ้นี่ไปอยู่เซริว คือตอนแรกมันเป็นบริษัทต้นน้ำก่อนแล้วทีเนี้ยพอมันทิ้งแก๊งอ่ะแก๊งมันก็เลยไปอยู่เซริว
อ่ะแล้วตอนนั้นลุงอยู่กับมันไหม
ตอนนั้นไม่ได้อยู่กับมันก็ก็ก็ตีมันร้องไห้งอแงชีวิตจริงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรลุงใช่เหรอ
ใช่
ไอ้ดีชัวร์ป่ะ
ชัวร์
คือมันไม่ได้มากับลุงนะที่เนี่ย
มันมาด้วยมันมามันมาตอนมีประเด็นกันนะมันแอบขึ้นเรือมากูจำได้ ไม่มั่วนะ
นะความมั่นใจ
อ่ะมึงลองไปถามมันอ่ะมึงลองไปถามมัน
เอาไอ้คือเอาไอ้ที่นี่คือมีมันตั้งแต่แรกเลย
อ่ะใช่คิดว่าใช่คิดว่าใช่คิดว่าใช่กูคิดว่าใช่ถ้าความจำกูไม่ผิดนะเพราะว่าตอนมีปัญหากูจำได้กูมีปัญหากับพี่เขียวแล้วตอนนั้นมีประเด็น
โอเค
ที่ตีกันหน้าโรงพยาบาลน่ะที่ตีที่ตีกันหน้าโรงพยาบาลน่ะ
กันว่าความจำใครดีกว่ากัน
อ่ะเดี๋ยวกูลองพูดก่อนไหมเดี๋ยวกูพูดก่อนไหมว่ามันจะตอบใช่หรือไม่ใช่อ่ะเอาความจำกูก่อนนะ
ไม่ให้เขาเล่าเลยให้เขาเล่าเลยไม่ต้องถามเขาให้เขาเล่าเลย ให้เขาเล่าเลย
จำไม่ได้เหรอวะ แต่ก็ลางๆอยู่นะ ไม่ใช่ตรงนี้ ไอตีมึงอยู่ไหนธนาคารล่างใช่ไหม
ใช่
โอเค แต่มันไม่เคยอยู่ เจ เค ตอนอยู่ลอสแค่นั้นเลย
เออลุงอย่าเพิ่งมาใจไปก่อนไปเดี๋ยวไปฟังไปก่อนอยู่ดีอยู่ดีเออใช่นะ อ่าอยู่ดีผมไม่ได้เปิด map อะผมปิด map
ไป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 
กูมาถึงแล้ว
วิ่ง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 
วิ่งนะแฮมทาโร่
เอาเดี๋ยวอยู่นี่ดิอันนี้ไอตีอยู่นี่
ขึ้นคำนี้ดิ
โลเจอเลเวลล่างเนาะ
อันไหนมีกันดิ
หาคุณมาครับพี่พี่ชาย
อ่า
โจเธอเหนื่อยและท้อ
จะยิงผมแล้วเหรอพี่
ไอเต๋
เอามา
เราถ่ายไปแล้ววะ
เต๋
อ่ะมา
อ่ะมึงเล่าไทม์ไลน์มาดิ ของของมึงอ่ะ
ไม่ได้มาอยู่แก๊งได้ไงอติไปอยู่แก๊งนี้ได้ไง
อ่ะมึงมาอยู่แก๊ง เจ เค ได้ไง
อ่ะ
โอ้โห
อ่ะมึงเล่ามาดิกูทะเลาะกับมัน
ไอ้เหี้ยถาม
อ่ะ
มันบอกว่ากูความจำสั้นความจำไม่ดี
อ่ะมาอ่ะ
ถามคำถามเกี่ยวกับไอ้เหี้ยเรื่องที่ต้องคิดก่อนมันต้องขอคิด
อ่าว่าดูดิว่าตรงไหม
เอางี้อาติอาติเข้ามาหลังผมหรือก่อนผมเอาเอาเอาเหตุการณ์ล่าสุดนะไม่ใช่ว่าย้อนไปตอนแรกนู้น
ก่อน
เอาหลังตอนที่กูตัด
อะ
เอาแค่เมืองเนี้ยเอาแค่เมืองเนี้ยอ่ะเมืองเนี้ย
ตัดหา อ่าเอาเมืองเนี้ย
เอาเริ่มต้นเมืองเนี้ย
อ่า
อ่ะ
หมายถึงอะไรมาใครมาก่อนนะระหว่างพี่กับไอ้เซิร์กกันนะ
เออใครเข้าแก๊งก่อนใช่
ใช่เหรอคือถามอย่างนี้เลยเหรอคือใครจะไปจำได้วะ
เอาต้องจำได้ดิผมยังจำได้เลย
ใครเข้าก่อนอ่ะ มึงจำได้กันเหรอกูจำเป็นต้องจำไหมเนี่ย
จำได้สิจำได้จำได้จำได้
ไม่เดี๋ยวกูถามถามเรื่องนี้ก่อนตอนกูย้ายมาตอนที่กูออกจากที่นู่นอ่ะมึงมากับกูถูกต้องไหม
อ่า อ่า มาอ่า
อ่า
ถูกมาก็คือมามาพร้อมมาพร้อมกันเลยอ่ะเมือง
เห็นไหมมันมา
อ่ะแล้วตอนที่มาอยู่กับอีธานตอนไหน
นี้เปิดก็มาเล่นอ่ะ ก็เล่นสลับสองเมืองไงเล่นสองเมืองคือไม่ได้อยู่แก๊งไหนเลยตอนนั้นอ่ะ
อ่าเห็นไหมมึงไม่เคยเป็นหัวแก๊งเซริวถูกต้องไหม
ไม่เคยเอ้ยเคยเป็นหัวแก๊งเซริวอ่ะ
อ่า ใช่หรอมึงเคยหรอ
เคยเคยเป็น
ใช่หรอ
เคยเป็นหัวหน้าแก๊งเลยใช่ก็เป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะ ก็เป็นอ่ะก็
ลุงนี่เถียง
ไม่ไม่
แต่คือแต่
จัดเลยนะ
ไม่ไม่ใช่บริษัทต้นน้ำหรอ
แต่ก็ บริษัทต้นน้ำด้วยแล้วก็หัวหน้าแก๊งเซเซริวด้วย
อ๋อก็คือเป็นตอนนั้นเป็นแก๊งเซริวแล้วถูกต้องไหม
ไม่ใช่ต้นน้ำก็ส่วนต้นน้ำเซริวก็คือเซริว
อ่าก็คือ
เซริวก็คือไอ้จังหวะที่แยกนั่นแหละ
อ่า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 
ไอ้จังหวะที่แยกไปนั่นแหละ
อ่าเอาตอนนั้นมึงเล่นสองเมือง
ใช่เล่นสองเมือง
อ่าอันนั้นกูไม่รู้
ไอ้ไอ้ผมเอาไอ้ผมเอาตีมาด้วยไหมผมยังจำได้อยู่เลยผมยังไปนั่งดูมันเป็นพิธีกรเมืองเมืองทั้งเมืองที่เป็นแบบแก๊งแก๊งอะไรสักอย่างหนึ่งอะอยู่เลยลุงตอนที่ผมโดนลุงชวนกลับมา
อ่า
ผมงงว่าไอ้อาติไปไหนวะเข้าใจปะคือคือผมกลับมา
ก็ไม่ตอนมันไปเล่นอีกเมืองนึงกูไม่รู้ไงกูจะรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ ไม่รู้คือแต่ก็คือ
เออก็ก็
ก็คือไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งอะตอนนั้นอะอีกคนก็พี่อีกคนก็พี่
ก็มาแบบ
กูก็ไม่รู้จะทำไงเลยไอ้เหี้ย
เออเนี่ยคือไทม์ไลน์ที่ที่ผมกำลังบอกลุงว่าอาติไม่อยู่กับลุงที่ผมพยายามบอกลุงอยู่เนี่ย มีอยู่ช่วงไทม์ไลน์ครับเกี่ยวหนึ่งที่อาติหายไป
เอาแล้วตอนนั้นกูอยู่ยังไงวะ
<laughs> อยู่ยังไงก็มี
ไม่ตอนนั้นเราเรา
ตาทิ้งพี่สมชายไง
มันจะมีมันจะ
เออ
ที่คอยช่วย
อยู่กันสี่คนเองตอนนั้นน่ะ
ก็มีอาเต๋ยไง
แล้วนี่แล้วแล้วแล้วลุงก็มาชวนก็เข้าก็แค่นั้น
เออ
เออเอาดิ
สี่คนน่ะสี่คนห้าคนน่ะตอนนั้นน่ะ
อ่าแล้วมีผมด้วยที่มาตรงกาลาดนะตียืนอยู่ตรงกาลาดอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าไอ้ตีมาก่อนก่อนที่ไอ้หนวยจะกลับมา
ใช่ใช่ตอนมีลุงมีลุงมีลุงแค่สามสี่คนเอง มันมีคนแค่สามสี่คนเองตอนนั้นน่ะเอาง่ายๆก็คือทำพร้อมกันน่ะ
ไม่อยู่ในแก๊งแล้วเหรอ
ใช่ตอนนั้นมึงอยู่เมืองสามหกห้าเขาบอกใช่ป่ะ
เอออยู่แล้ว ใช่
เออตอนนั้นมึง
อ๋อไม่
ไม่เออใช่
อยู่อีกเมืองนึง
ไม่เขาเออใช่ก็ตอนนั้นผมมี
ใช่ ใช่ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กเล่นเล่นเล่นไก่หน่วยอยู่เลย
ก็มีปัญหากัน เออก็
อืม
ใช
ไม่แต่ผมห่มายถึงเมืองนี้เมืองนี้
ฮะก็เมืองนี้ไง
ก็เมืองนี้ใช่เมืองนี้
ก็เมืองนี้ไง เมืองแต้วเมื่อก่อน
ใช่ ไม่ไม่แต้วไม่ใช่ ไม่ใช่มึงฟังก่อนดิเมือง
แต้วซิตี้
ไม่แต้วซิตี้มันก็คือแฟมนี่แหละมันแค่เปลี่ยนชื่อ
เออมัน
มันไม่ได้รี
นี่แหละแต่แค่
เออเข้าใจเข้าใจแต่คืออาตี๋อยู่ในแก๊งตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
เออ
อยู่แล้ว มึงมามึงมาหลังแล้ว
ไอ้ตรงกาลาดที่ที่ชวนอีกรอบนึงว่ามึงจะอยู่กับกูไหมตีก็คือชวนทำไมอะ
อันนี้กูไม่รู้
ไม่รู้อะจำไม่ได้วะ
กูกูกูจำไม่ได้เรื่องมันเก่าแล้วมันจำเป็นต้องจำใช่ไหมเนี่ย
เออมันจำไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยเปาอ๋อโทษที
แล้วเป็นเฮียอะไรล่ะเอาโทษทีน้อง
คือคือเข้ามาเป็นตั้งแต่เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเซริวอะนะ
ใช่ กูชวนมันตอนนั้นน่ะ
อะไรวะคุยเรื่องอดีตกันเหรอ
ไม่แต่อะไรนะกูอะไม่รู้ว่ามันเป็นหัวแก๊งควยอะไรนะเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันเล่นเมืองไหนตอนนั้นอะ
ผมยังรู้ไม่ คือผมยังรู้อะ
อีนี่ก็คุย
เออครับถ้าข้อมูลผมก็ต้องต้องถูกต้องกว่าลุง
กูไม่รู้อะเดประเด็นอะ
ไทม์ไลน์ที่ผมเข้าใจอะคือมันอะไปอยู่กับอีธานช่วงหนึ่งแล้วลุงมาทำที่นี่แล้วทีเนี้ยมันอะก็แยกกับอีธานมาหาลุงที่นี่ซึ่งตอนนั้นอะผมอะหน่วยเสียพอดี มันมันเข้ามาหลังผมนิดเดียวอะไม่นานแต่เข้ามาหลังผมมันเป็นช่วงที่เรามารวมกันด้วยไม่ได้นัดหมายมีเหตุการณ์ด้านนอก ถ้าเอาตามจริงๆ
ไม่ตอนนั้นไอ้หน่วยก็อยู่ ไอ้ตีก็อยู่
ไอ้หน่วยไอ้หน่วยกลับมาแล้วใช่ไอ้หน่วยกลับมาแล้วกลับมาเล่นได้พักหนึ่งไง
ใช่
แต่ตอนนั้นเหมือนเหมือนเหมือนมันยังไม่ใช่แก๊งหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะแก๊งแล้วมั้ง
ก็ไอ้หน่วยมันออกจากตำรวจมา มันเป็นมันเป็นตำรวจที่อีธานเหลืองจำได้
ใช่เหรอกูไม่รู้ว่ะตอนนั้นอะ
มันเล่นอะไรผมก็นั่งอยู่ข้างหลังมาตลอดนะลูก ไอ้ด้วย
จำไม่ได้อะเด
เอาเป็นว่า
ไม่มึงต้องดูไทม์ไลน์ตอนที่คุยกันตอนที่กูกลับมาคุยกับไอ้หน่วยตอนมันเลิกกับเมียมันพอดีเลย
เออ
เออ
เข้าใจเข้าใจแต่มันก็มีคนน้อยมากๆมันจะเรียกว่าแก๊งไม่ได้ตอนนั้นอ่ะผมผมคิดว่า แล้วมันเป็นตอนที่เมืองเมืองพี่เปิดใหม่ๆด้วย
ไม่รู้
หลายๆอย่าง
จำไม่ได้วะเออแต่มันเปิดใหม่นะตอนนั้นเล่นกันได้ไงวะเหี้ยมันมีคนกี่คนเองวะตอนนั้นนั่นในเมืองอ่ะไม่ถึงร้อยคนมั้ง
ก็ตอนผมมาเล่นอ่ะผมยังต้องถือคัมภีร์อยู่เลยแล้วก็มีปาแจคือเมืองมันเพิ่งเปิดจริงๆอ่ะแล้วคนในเมืองคือแม่งมีอาวุธแค่ไม่กี่ชิ้นอ่ะมีพี่คนเดียวมีลุงคนเดียวที่มีอ่ะแล้วคือแม่งคือโคตรรุ่นใหญ่อ่ะคนอื่นถือปาแจหมด
แล้วกูไล่เออใช่กูจำได้ว่ากูเอามีดไล่แทงเขาไปทั่วเลยเด็ตอนนั้นอ่ะ
คือคืออาตี๋
ไม่ไม่ได้ถือประแจถือประค้อนกับประแจว่าน่าจะไม่ผิดอ่ะ ค้อนกับประแจอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วตีกันเป็นวันอ่ะตีกันโคตรนานอ่ะแล้วผมโคตรงงว่าไอ้ยุคนี้แม่งเล่นกันแบบนี้หรอ
เนี่ยเดี๋ยวรอสองจุดศูนย์เนี่ยไอ้เหี้ยน่าจะมันอยู่นะไอ้เหี้ยเริ่มต้นแบบว่าไม่มีควยอะไรเลยมึงลองคิดสภาพนะเว้ยไอ้เสือคนสิบคนอ่ะถือปืนอีโบะไล่ยิงกันอ่ะทีละนัดอ่ะเปลี่ยนกระสุน reload วิ่งกันอ่ะเป้าโป้งปังโป้งปังโป้งปังโป้งอ่ะแค่คิดก็ฮาแล้วไอ้เหี้ย
มันน่าจะฮามันน่าจะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นอายนะมันจะมีกลิ่นอายของความที่แบบว่าอะไรใหม่ๆเออผมก็ชอบ
แล้วมึงคอยดูคนทำงานวนอ่ะอ่ะมึงดูอย่างกูเนี่ยกูก็ต้องไปทำงานวนเหมือนกับคนอื่นเขาอ่ะมึงคอยดูอ่ะตาปลูกพงปลูกผักอ่ะ อยู่อย่างนั้นอ่ะตอนเมืองเปิดใหม่ๆอ่ะ โง่ๆกันอ่ะวิ่งทำงานกันอ่ะประเดี๋ยว เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออยากอยากเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงไปคุยกับไอ้แก๊งนั้นดิว่ามันจะเล่นเปล่า เราจะได้วอร์มระบบ ใหม่ด้วยหมายถึงคนใหม่ด้วยวันพรุ่งนี้อ่ะไอ้แก๊งอะไรนั่นอ่ะไอ้เป๊ปไปถามดิ
เอเลสครับเอเลส
เออไอเลสอะไรนั่นอ่ะ
เป๊ปลุงเรียก
อยู่เลเวลล่าง
มึงไปคุยดิ
ลุงครับลุง
ไปคุยดิแก๊งนั้นน่ะว่ามันจะเล่นเปล่า
เดสใช่ไหมครับ
เออ
จิ๋วมีเบอร์ติดต่อไอพี่โต้ไหมพี่ที่มันมาขอ
พี่ส่งให้
วันนั้นมันขอวันนั้นมันขอใครที่มันมาขอเล่นนะมันบอกใครนะ
ขอพี่
อ่างั้นคุยเลยมึงคุยเลยมึงคุยเลย
ใช่
เดี๋ยวมึงคุยเลย
ไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ไอ้บ๊อบเว้ยมาคุยกับกูดิ